นไอเอ็นตอไปต้องนอยแบบเอาต่อายนี่บอต่อต่อป็นเ็จต่อเปเ็มจะต่อยนีมีแล้วกระบอกคุ้มครองแล้วหมาไม่ได้แต่คุ้มครองมันว็ไม่ได้เดี๋ยวพ่อมาี้ให้ก่อนแเียเดี๋ยวเี๋ยี่ยี่ยี่ยวเีปยีวนี่เี๋ยวีียีีเีี่ยีนี่ทีี่ยวีวี อ๋อนะมิดหนึ1 1> TL, emperor, ่งสองมิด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 ใหญ่แยงนะมาช่วยลูกมึงแล้วที่เจนอาร์สามห้าเจนที่แจนไอดไว้มาแล้วอ่ะ พี่แบงค์เรื่องจริงมันขอบคุณเรืงจริงนะเนี่ย